เล่นท่ายากแล้วเนี่ย โอ้ ลูกพี่เล่นท่ายากแล้วครับ เอาเจอกันอีกคลิปครับช่วงบ่ายนะครับตอน สิบห้านาฬิกาเนาะ โอ้ เล่นท่ายากแล้ววะเนี่ย โธ่ โอ้โอ้ โอ้ ลำบากครับลำบากไฟโอ้ ระวังระวังเด้อ เอาสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต้าเมโครสเมิร์ก Excavator นะครับ อ่าท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ มาอยู่กับเจ้าไข่เขียวอีกเช่นเคยครับผม งาน นะครับ เตรียมปักไว้สนครับ เจอกันอีกคลิป โอ้ เต้นท่ายากครับวันนี้ อันตรายนะครับเดี๋ยวเข้าไปนะหลังรถโอ้ โอ้ไม่เห็นเลยนะครับ ควบคุมงานโดยพี่อ้นครับ อยากเล่นท่ายาก ปักไปเสร็จยันเลยเนี่ย เดี๋ยวฝั่งไหนอ๋อฝั่งโน้น ครับ งานหมดแล้วฮะเดินมาหนึ่ง เลยนะครับกลับมา เย็นๆช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่อ้นกันนะครับ คุมงานไปถึงไหนแล้ว นี่ โอ้เสร็จแล้วพี่อ้น เสร็จไปแล้วพี่ เสร็จแล้ว โอ้พอเหลือเหลือนั้น
อ่าแล้วก็ยิงลงไป
อยู่กับจานอาว โอ้ไฟอีก เอา ถึงสลบแล้วครับวันนี้ อ๋อยกสูงไม่ได้ตัวนี้ติดเสาไฟ
ฮะ
ติดเสาไฟยกสูงไม่ได้อ๋อ ระวังเด้อระวังเด้อ
ว่าเขาโค้ง
ครับ
เสาสูง ถ้าเสาต่ำตรงนี้เรียบร้อย นี่แต่นี่สไลด์ตรงนี้ลำบาก
เสร็จไปกี่ที่แล้วครับพี่อ้น ที่แรกเลยพี่เด
ฮะ
ที่แรกเลย
ที่สองแล้วที่แรกบนนู้นเสร็จแล้ว
อ๋อ
โอ้ที่นะ เสร็จแล้วก็ยกเสาเดินบนลง
ยกยกเสาไหนครับพี่
เสาไฟฟ้า
ปัก
อ่าตั้งทางบอลแปด
โอ้
อะไรอีก อันจะโมแล้วก็
บอสิบแปด
อ่าเราเรียกว่าทาง โน่อ่ะ
อ๋อ เอาเสาไฟฟ้าตัวนี้ไป
อ่าไปไปไปทำเสากาย เราจะมีจะล้มอยู่ไม่มีกาย
ครับ
เขาก็ปักปักไว้เสาแล้วเลยแต่ว่ามันมีปูน
อ๋อ
สายทอดไป กลาง ไปเนาะวันนี้
โอ้ลืมไปหวยออกตัวนี้
ออกเนาะวันนี้
แต่มามารู้สึกว่าเวลาเดินช้านะกุ๊กปล่อยเสร็จแล้ว
เอ่อ ตอนเช้านี่น่าจะ ได้ไปเอากระท่อมมายังยัง
ยังที่พี่
ยังไงไหม
ยังไม่ได้ไปทีนี่นี่บุกบุกวันนี้อ่ะ โอ้ เสร็จไปแล้วที่หนึ่งเนาะนะครับที่ซองมาเนี่ย ดูกันไปเรื่อยแล้ว เหมาเป็นเดือนแล้วครับ เสียดายเนาะไม่จ้างเป็นเดือนไอ้ยะ อยู่กับเรากับเดือนแล้วคันนี้
เออ
ไม่ไปไหนเลย
งาน
แต่สังเกตเสียงเครื่องก็เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเนาะ
อ่า
เริ่มเสียงดังๆขึ้นเหมือนกันเนาะพี่อ้น
เออ
ลมแรงเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย เนี่ย ดูเด้อนะครับมอไซค์คันเร่งค้างอยู่เนี่ย ลงไปในบ่อเลยครับเนี่ยเนี่ยจำได้ไหมครับเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ทิ้งรถอาวุธเลย
อ๋อ
รถผมก็โดด คันซ้ายใส่เกียร์ปุ๊บอ้าวผมโดดรถไอ้รถตกไปเลย
รถพุ่งไปเลย
รถพุ่งไปเลยก็ปล่อยรถตกคลองตกตกบ่อไปเลย
คันไหนคันคันของมันเลยนะ
คันนี้อ่าคันนั้นเองอะพี่
เออคันคันเร่งกลาง
เข้าเกียร์ปุ๊บแอจะปิดกุญแจก็ปิดไม่ได้อีกกุญแจมันหลุดไอ้กุญแจรถมันเป็นแบบเสียบเสียบแล้วก็
ไม่ได้ อ๋อ เสียบค้างอยู่รุ่นเออ
เสียบค้างมันหลุดมันไม่อยู่กับรถถ้าอยู่ปุ๊บก็ดับทัน
เออ
ไม่ทันแล้วก็ปล่อยเลย
อันตราย ไปอยู่ในรถนะจอดอยู่ในรถ
อยู่บ้านเลยครับ อากระติกน้ำมีอยู่อ่ะ ไม่มี โอ้ย ต้องขี่รถไปกินแล้วเนี่ยไอ้ยะ กินมะม่วงมารู้สึกว่าหิวน้ำกินไม่อิ่มสักทีน้ำอ๋อไว้หน้ารถพี่เดียว
อ่า
ลืมไปน้ำผม
อ่าพี่เดียวพี่เดียว
ผมผมมาอยู่ เลี้ยงบ่อไหนเอา บ่อห้า ไม่บอกลูกพี่วุฒิเอาสี่บ่อเลย คุ้มเลย
เล็กๆนะ
โอ้สายไฟครับระวังเด้อ ระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
รอไม่รอไม่เสมอโยกโยกโยกที่ยืนไม่
เมื่อกี้ก็เล่นท่าเสียไว้แล้วนะครับนี่นี่ระวังเด้อถอยไปตกคลองได้
เออเออใช่ใช่
ไม่มีกล้องหลังแล้วพี่ไอ้ยะ
ไอ้เซนเซอร์ก็ได้ติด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 
วันนี้ก็จะขับเก่งหน่อยครับวันนี้ลูกพี่นะครับใส่เสื้อต้าแมคโครเมืองมา
อ่ะ
วิญญาณแมคโครเข้าสิงแน่นอน
เออก็
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำยากเนาะพี่โอเนาะพอมีไอ้เนี่ยมีสายไฟ
ถ้ามีลูกมีนี่มันทำยากนะ
ครับ
อุปสรรคเยอะ เรียนวิ่งวิ่งก็เยอะก็ต้องระวัง ปัดปาดไปหน่อย อย่าไปเอาน้ำไปนู่น น้ำผัก
โอ้แผนพี่ลงมันจะทันบ่เนี่ยพานออโต้ฟีดจะไม่ขึ้นเลยเนี่ย โอ้ยนี่นี่
เลย
โอ้ สงสัยพี่ลงจะพายเรือไปใส่อาหารครับนี่ออโต้ฟีด โอ้โห ออกไปชุดนู้นก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ออกนู้นก่อนเลย
ไม่เนี่ยเพนปล่อยบอกเก้าบอกสิบใช่ไหมไอ้ไม่บอกหกบอกเจ็ดเนี่ย
อ่าก็เนี่ย
อ่ายังหกเจ็ดเนี่ย
อ่านั่นแหละ
ไม่ใช่บอกสิบเอ็ดสิบสองใช่ไหม
สิบเอ็ดสิบสองก็แล้วหกเจ็ด
อ่าแล้วก็มาหกเจ็ดอ่ะ
ก็ได้ที่ผมว่าไอ้สะพานสะพานออโต้ฟีดเนี่ย
อ่ะอ่ะ รถแต่วางยาไม่ลงหรือเปล่า
คนหนึ่งลื้อออกบัตรเนี่ย
เออ
คนหนึ่งจะปล่อยกุ้ง ดูดูนะครับเนี่ยดูนะเดี๋ยวแซวไปลงอยู่เนี่ย
พายเรือพายเรือไปใส่
ไปเรือทราย
เออ
พอหันตัวใหญ่ทันที
เอวบางนะ ตัวนี้มันไม่ใช่ใหญ่เลยนะ
แต่ดูเนี่ยเหมือนใหญ่เนาะ
เออ เออ
ไปเจอสองร้อยไอ้ดูพอหางข้างใหญ่ทันที แต่ไปเจอสองร้อยมันใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่ใช่มันก็ทุ่มลงเอวก็ทุ่มลง
ครับ ไอซานี่ใหญ่จริง ซานี่ใหญ่พี่มันทำใหญ่อะ
พี่เดียวไปกลับของใครนะไอ้สวิตโมใครนะ
ใหญ่ ใครครับพี่แม่
ไอ้ชิโรซัน
ดูซานของ
ไอ้พี่นุพี่พี่กิตอะ
อ่าพี่กิตไปขับดูซาน
ดูซานของใครอะ
ของเสียนกเนี่ยนะไอ้ร้านชุยนะ
อ๋อนั่นฉุยใช่ไหม
ร้านชุยอะพี่ เดี๋ยว เอาครับดูกันต่อครับ นี่ โอ้ แจ่มเลยบัดเนี่ย เอา เกาเกานี่เขาเรียกว่าเกา slope นี่ นี่คือสาเหตุที่บุ้งกีหลวมด้วยพี่น้อง นี่ไอ้ที่ว่าเกาขึ้นมาแล้วก็
ปล่อยเลยอ่ะ
ถก เนี่ยไอ้ตัวบุ้งกีหลวมนะครับเนี่ยเนี่ย
ครับ ปล่อยเลย
พวกรถเขาไม่ค่อยชอบกันแมคโครขับเนี่ยนี่แหละตัวบุ้งกีหลวม
รีดรีดตรงนั้น
ครับ นี่
รีดรีดดึง
ครับ
ดึงดึงดึง
นี่แหละ ไอ้ตัวที่ว่าคนไม่ชอบกันนี่แหละบุ้งกีหลวมนี่แหละมันมาจากสาเหตุนี่แหละไม่ใช่มาจากตักดินนะนี่ สันสันสันเนี่ย ปึ๊บยกไปสันนี่ เอาให้สวยไปเลยครับลูกพี่เดี๋ยววันวันพรุ่งนี้ก็น่าจะยกออกแล้วนะ
อ่ะ
เตรียมยกออกแล้วนะครับ อยู่นานแล้ว
นี่ไปพัดนานรถก่อนเลยนานรถ
ครับ
นานรถ ก็นาน ไม่ได้แต่งถนนนี่เนี่ย
หน้าเนี่ยหน้าเอาไมโครใหญ่ ทำถนน ไม่ต้องไมโครเล็ก เอาไมโครห้าตันพอดีสวย
เดินเดินเดินเต็งเลยนะอ่า
ไอ้ ถามถามพี่เดียวเลยถามน้องแกก็บอก
ห้าตันสามตันเลยนะ
อ่าแกว่าสามตันมันเล็กไป ห้าตันมันจะพอดีเหยียบนะพี่อ้น
เออใช่สามตันมันเบาเกินเออ
มันเบาไปแกบอกว่าเนี่ยหน้านี้หน้าทำถนน
ขุดได้สามตันก็ขุดได้เออแต่เวลาขุดงานมันเกินห้าตัน
ครับ ของเราเนี่ยชอบทำไอ้ถนนหน้าฝนครับ
หน้าแรงมันได้จะไม่มีน้ำด้วย
อ่า
หน้าฝน ใช่ ไอ้หินที่มัน ไอ้ออกข้างออกเลยนะเรากวาดออกมากวาดออกมา
อ่า หน้าฝนพอเราเอาใส่ปุ๊บเราก็เหยียบดินก็อยู่ข้างอีก แต่ถ้าว่าหน้านี้ปุ๊บเหยียบปุ๊บรถกันมันแน่นมันก็อยู่ตรงกลางเลย
ไม่ไปไหน
ยังไม่ถูกใจลูกพี่ครับลูกพี่เอาอีกเกาอีกรอบนึงนะครับนี่มันสุดอยู่เอ๊ะ
วิชาล้วน
วิชาครับวิชา
ๆเราไม่ได้
ขับบ่อยแล้วจนไม่อยากขับแล้วครับคันนี้ โอ้ ไอ้ซุ้มไอ้ของพี่ควรผมบอกเลยรถ อย่างสวย เร็วจุดเร็ว
เร็ว
เร็วแล้วมันมันล้านด้วยไอ้ตูดขนาดเป็นบูมยาวพี่อ้น
อ่า อ่า
ไม่กระดกเลย
ไม่กระดกเลยไหม
ครับไม่กระดก
ทำมาเข้าสูตรพอดีนะ
เข้าสู่บุรี รถแกไม่ใช่กระดกไอ้ยืดไปสุดๆนะไม่ใช่กระดกรถพี่ควรนะ
ทำมาเข้าสูตร
อันนี้ใส่ก็ไม่กระดก ถ้าใส่บูมยาวเพราะว่ามันเป็น แอล ซี เนาะ
ไม่ได้ตัวนั้นหัวจะบังอยู่เลย
ครับ ไอ้ตูดยาวพวกนี้ตูดยาวพวก แอล ซี รองรับไอ้บูมยาวพวกนี้ ดีครับเสาไฟฟ้าสูงอยู่ตรงนี้ เอาเอา ลุ้นกันครับนั่งดูแมคโครรอหวยออก
อ่ะอ่ะใช่ ดูแล้วเดี๋ยวออกแล้วก่อนเลย ไปลูกพี่
โผล่ขึ้นมาสี่หกเก้าเอ้ย หากันเลยสี่หกเก้าเนี่ย
อ่าฮะ
สาธุไอ้เป็นจริงวันนี้สี่หกเก้า เอาแบบช็อกไปไม่ถูกเลยเนี่ย
ขึ้นมา
แต่งก่อนนะนะครับเหลือค่อยปักเข็ม อยู่ห้องขับคนขับทั้งวันครับ ชีวิต ชีวิตเนาะชีวิตอยู่ห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆทั้งวันเลย ครับเย็นสบาย เงินก็ดี นี่ที่ เอาแตงแตง เดี๋ยวสักครู่ก็ไม่สนกดแล้วเนาะนะครับ ยกสูงก็ไม่ได้ก็ติดเสา เสาไฟ เนี่ยแค่แค่แค่นั่นแหละครับ ฟัดขึ้นไปไม่ได้เสาเสาไฟฟ้าสายไฟฟ้า
เออ อยู่นี่พี่ว่า รอเลย รอเนี่ย อะไรอ่ะ เออไม่ดู ดูว่า นะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้นะไม่ได้ เออวัดมาคนเดี๋ยวว่าตู้คนไม่ใช่คนว่า เออนั่นเลย
เวลาเขารีดเมื่อกี้เนี่ยเขาบายแท้ดูดูนะ เวลาเขาดึงไปรีดเนี่ย นี่ รู้แล้วไปตาจัง นะครับเวลารีดไปเนี่ยเนี่ยดูนะดูดูดูเนอะคึงไปครับคึงไปโอ้ย ทำไมมันเรียบอย่างเงี้ยคึงไปเนี่ย หงายเมื่อกี้ไงไงไงออกพอเข้าไปก็จะเลิกไงไงไงออก เอากระดกแน่นอนโอ้ เจอสายไฟแล้ว ระวังครับระวัง เอา เสร็จแล้วนะครับ
โดนไหมมันโดนไหม
โดนครับ อ่าต่อไปก็ปักไม้เข็มแล้วปะเนี่ย เอา โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวยาวไปนะครับ ตอนคลิปหน้าครับสวัสดีครับ